5 4 3 2 1 โอเค มาอีกรอบนึงนะคะ พบกันอีกรอบนึงกับศิราณีนะคะ เมื่อกี้เจ๊ลงโทรไปส่งๆเด็ดๆในระหว่างที่รอนี่แหละนะคะ ก็เลยโทรไปส่งๆเด็ดๆได้ทำเอฟเฟกต์นิดนึง ที่เอฟเฟกต์อะไรนะ นี่อะไร มันคือเอฟเฟกต์อะไร หน้าสว่าง bling bright เฮ้ยทำไมหน้าแปลกๆ มันไม่ใช่หน้าฉันเลยอะ แต่มันก็โอเคดีนะ ดูเหมือนมึงไปฉีดฟิลเลอร์มา ไม่เอาดีกว่า มันไม่ใช่ตัวตนของเราอะ อันนี้ดีกว่า <laughs> เจ๊ชอบ อันนี้เจ๊ชอบ เอฟเฟกต์นี้ เอาเอฟเฟกต์นี้เลยแล้วกันนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูแขกรับเชิญของเรากันดีกว่า ตอนนี้มีใครเข้ามาดูหรือยัง เพราะว่าเราได้กดเชิญคำเชิญไว้แล้วนะคะ แต่ว่าไม่กี่คน เอาอย่างนี้ดีกว่าแขกรับเชิญเราเขาบอกว่าเดี๋ยวจะรีบทำกับข้าว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา ลองโทรไปหาแขกรับเชิญเลยค่ะ นะคะ สักครู่นะคะ เพราะว่าชีบอกว่า ชีมีทำกับข้าวต่อ วันนี้เรานัดไว้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วง วันนี้ ได้เรื่องได้ราวแน่นอนนะคะสำหรับผู้คนที่บอกว่า เฮ้ยเมื่อไหร่มันจะโทรติดทีวะอะไรอย่างเงี้ย วันนี้โทรติดแน่นอน <laughs> แต่จริงๆแล้วมันเป็นเด็กหนุ่มนะ แต่เปลี่ยนมาเป็นสาวแก่บ้างก็ไม่ได้เนาะ กิบอุ้ยไม่แก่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  ถ้าแก่เดี๋ยวเขา <laughs> ไม่ออกรายการ โอเค รับไหม ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณทำไมเสียงอ่อยจังเลยคะแขกรับเชิญดิฉัน
สวัสดีค่ะ
เสียงอ่อยมากเลย
เสียงไม่ค่อยดีนี้
เป็นอะไร <laughs> เป็นอะไรมันแก่หรือมันยังไง
มันก็ไม่แก่แล้วอะไรแล้วนะคะ มัน
<laughs>
ล้าล้า นะคะ
ล้าๆนั่นแหละค่ะคือแก่คุณไปบอกเขาว่าแก่นะคะ
ล้า
ไม่ได้ใช่ไหมคะเรายังบัตรอยู่เพราะว่าดิฉันบอกว่าแขกรับเชิญของดิฉันวันนี้เป็นสาวยังบลัดนั่นก็หมายความว่ายังไม่ผลิใบนะคะ ยังบลัดใบยังบลัดอยู่นะคะเอาวันนี้ก็คือรู้
ค่ะไม่ต้องถามถึงอายุ
<laughs> เก่ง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 
เก่งค่ะไม่ต้องถามถึงอายุเลยนะคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมบอกว่าคุณเป็นอะไรคุณจะทำอะไร ไม่ค่ะเป็นการหยอกเอิญนะว่าฉันกับเขาว่า ถ้าเกิดมีใครตอบได้ถูกใจก็จะเก่ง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 จริงๆมันเก่งแค่ครั้งเดียวเลยดิฉันทำให้มันเก่ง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 จนหางไกลดิฉันค้างต้องไปรักษา
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะอะไรค่ะ
ทำเพื่อ
เก่งตลอดไม่ได้ค่ะ
อะไร <laughs> ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ทราบหรือยังคะว่าศิรณีโทรมานี้ก็คือเป็นรายการเกี่ยวกับอะไรคะที่ปรึกษาเรื่องความรักนะคะ ไม่ได้สารแหน่เรื่องความรักนะคะ
ใช่ ค่ะอยากจะปรึกษาว่าคุณศิลานีนะคะ ว่าความรักของดิฉันเนี่ยจะไปต่อหรือถอยดี
<laughs> ทำไม อะค่ะ <laughs> มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคะดิฉันให้เล่ามาได้เลยค่ะ
เพลียหัวใจอะเพลียหัวใจเพลียหัวใจมากเลยอะ
อันนี้คือเรื่องจริงเลยใช่ไหมคะ
เรื่องจริงเลยค่ะเรื่องจริงอยู่กันมาตั้งนานแล้วนะรู้สึกมันจะเบื่อเบื่อไง
ศิลาณี <laughs> คุณ คุณรุนแรงมากเลยนะคะ คือแขกรับเชิญดิฉันที่มานี้จะเป็นแบบแนว happy ending มากแต่ของคุณเป็นแนวรุนแรงและป่าเถื่อนทำไมคะมันเป็นเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็ดีค่ะแปลกดี
ใช่ไม่ ชอบหวานแหววอะไม่ชอบหวานแหววค่ะคุณศิลานี
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะไม่ชอบหวานแหววแล้วมันเกิดอะไรขึ้นคะคนคนนี้เป็นแบบสามีคุณหรือเปล่า
ชอบ เป็นสามีเลยค่ะอยู่กันมา20 กว่าปีแล้วมั้ง
แล้วเขาอยู่ด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวเขาได้ยินเขาจะน้อยใจหรือเปล่า
ไม่แน่ใจค่ะปิดห้องคุยเลย
<laughs> ดีค่ะทางสะดวกนะคะทางโปร่งอ่ะเล่ามาเลยค่ะมันเป็นยังไงคะดิฉันยินดีที่จะรับคำปรึกษา
โอ้ มันมีความรู้สึกเบื่อเบื่ออยากๆเป็นบางครั้ง
<laughs> ยังไงอะคะก็คือคุณพบรักกับเขาได้ยังไงเรื่องราวของดิฉันน่ะก็คือคุณพบรักกับเขาได้ยังไงครั้งแรกแล้วคุณเกิดอาการเบื่อตอนไหนเล่ามาเลยค่ะตั้งแต่ที่คุณพบกับเขาทำไมคุณถึงชอบเขาแล้วคุณเบื่อตอนไหน
รู้สึกเราจะ รู้สึกว่าเราจะ อืมรู้สึกว่าเรากับเขาเนี่ยอยู่กันนานมั้งก็เลยเหมือนจะเป็นเพื่อนกันซะมากกว่าแล้วนะ
ณตอนนี้ใช่ไหมคะ
นะตอนเนี้ยแต่เขาก็ดีนะหรือมันเราไม่พอใจเขาเองหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม อืม
หรือเราจะเป็น
<laughs> น่าจะเป็นที่ น่าจะเป็นคุณไม่เก่ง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 ไม่แล้วตอนแรกตอนที่คุณแบบพบเจอเขาว่าคุณพบเจอเขาที่ไหน คุณพบเจอเขาที่ไหน
อ่ะที่บ้านนี่แหละค่ะที่บ้านเกิดฉันเลย
ที่ที่ไหนอะคะบ้านเกิดคุณน่ะ
เกิด อ๋อสุพรรณค่ะ
อ๋อคุณเป็นคนสุพรรณเหรอคะดิฉันก็นึกว่าคุณเป็นคนต่างชาติเออคุณเป็นคนสุพรรณแล้วยังไงคุณพบรักกันที่ไหนสถานที่ที่คุณพบรักคุณเล่ามาได้เลยตั้งแต่คุณรักกันจนกระทั่งคุณถึงจุดพีคที่คุณเบื่อ
เออคนสุพรรณ ก็นี่แหละค่ะก็คือ ตอนแรกก็ไม่ได้ปิ๊งปังอะไรหรอกนะ
ค่ะค่ะ
เพียงแต่ว่าคนนี้ถูกชะตา
ถูกชะตา
เออแต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรเราไงเขาไปสนใจเพื่อนเรา
อ๋อสนใจเพื่อนคุณ
เพื่อนเรานี่เออกับเราเออ
คุณเป็นตัวสำรองว่างั้น
ใช่ เออมันจะสำรองมั้งแต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรตอนนั้นไงทำไปทำไมเอ๊ะท่านมาชอบเราได้ยังไงหรือสไตล์เราเป็นคนจริงเป็นคนแบบว่า เปิดเผยอะ
อ๋อเปิดเผย
จะ
นะ
พูดจาตรงไปตรงมาไม่สวยหรอกแต่มีเสน่ห์
เลือกได้ อะไรอ๋อมีเสน่ห์ด้วย <laughs> โอเค
ใช่ใช่
ไม่แล้วคุณไปเจอเขาที่ไหนสถานที่ที่คุณไปเจอจะบอกว่ากลางคืนตามผับบาร์ก็คงไม่ใช่หมดวัยคุณไปเจอเขาที่ไหนร้านคาราโอเกะไง
ใช่ ไม่เป็นเด็กเรียบร้อยเด็กเออไม่เป็นเด็กไม่เที่ยวสมัยก่อนเป็นเด็กไม่เที่ยว
หรือคุณไปเจอเขาที่ดงคนาหรือว่ายังไง
โอ้โหไอ้นี่มันบนเสาไฟฟ้า
<laughs> อยู่เสาไฟฟ้าเออแล้วยังไงต่อ
ไม่ ใช่
เขา
เจอกันที่นี่แหละที่บ้านนี่แหละผมมาเที่ยวก็เป็นเพื่อนกับพี่ที
อ๋อ
เป็นเพื่อนพี่ชายเป็นรุ่นน้องไง
อ๋อเด็กกว่าคุณด้วยเหรอ
คือ
นี่คุณกินเด็กอะสิ
เออ เที่ยวใช่มาเที่ยวที่บ้านเราก็เออเราก็คุยเก่งยิ้มเก่งแล้วได้สไตล์อย่างเงี้ยแหละค่ะเขาก็เลยเออผู้หญิงคนนี้พูดเก่งนะอะไรเงี้ย
อ๋อ อืม
ไปทำมาไม่รู้หันมาชอบมันได้ยังไงแล้วเราก็ตก ลงไปได้ยังไงก็ไม่รู้
อืมแล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อ
ตอนนี้มันแบบว่า ก็เขาเจ้าชู้เงียบๆอ่ะ แต่ก็ทนอยู่กันมาได้นานนะก็ยังแปลกใจตัวเองเหมือนกัน
อ๋อเขาเจ้าชู้ด้วยเหรอก็คือยังไงก็คือยังไง
นะ ไม่รู้ว่าเข้าใจไหมผู้ชายนะน้ำนิ่งไหลลึกน่ะ
ก็ อื
ยาก
มดูยาก
ถ้าเจ้าชู้ออกนั่งเล่าตาเราก็ยังจำได้ไล่ทันใช่ไหมคะคุณศิลา
อืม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 คุณศิลานีรู้ค่ะเข้าใจค่ะ
แต่ตอนนี้มัน แต่ตอนนี้มันเหมือน มันเราก็เบื่อที่จะตามคอยเช็คอย่างเงี้ยเราก็ไม่ชอบเหมือนไม่ชอบจับผิดใคร
ตอนนี้คุณก็ยังต้องคอยเช็คเขาอยู่ด้วยเหรอ
ก็เช็คมั่งนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเช็คละปล่อย จะมีก็มีไปแล้วล่ะ
<laughs>
แล้วเนี้ยถ้าเขามีเราก็ยังมีโอกาสที่จะไปเมืองนอกได้ไง
แล้ว อันนี้ดิฉันว่าคุณพูดเรื่องจริงคุณมีปัญหาจริงๆแล้วล่ะเนี่ยคุณมาปรึกษาศิลานีแล้วดีแล้วเนี่ย
เออใช่ ค่ะ
แต่ไม่ใช่ว่ากลับไปทะเลาะกันนะ
อ้าวแล้วถ้าไม่จริงแล้วจะปรึกษาคุณศิลานีได้ยังไงล่ะคะเนี่ยก็ต้องปรึกษา
<laughs>
ใช่ไหม
ใช่ค่ะคือ
ช่วย ช่วยตอบให้หน่อยดีว่าจะอยู่ต่อหรือจะถอยอย่างเงี้ย
โอ้อยู่ต่อเลยค่ะเดี๋ยวผัวคุณจะเอาเรื่องดิฉันได้อยู่ต่อดิฉันเป็นกำลังใจให้คุณค่ะปัญหาใดๆก็ตามเนี่ยมันต้องมีทางแก้นะคะดิฉันจะทำแบบเหมือนรายการที่เขาแบบให้กำลังใจเลยนะคะจริงๆจริงใจดีใจรายการนี้จะเป็นรายการบันเทิงนะคะแต่ในเที่ยวนี้ถ้าเกิดคุณมาเป็นแนวที่จะรับคำปรึกษาในดาราศาสตร์ที่มีปัญหาดิฉันก็จะให้กำลังใจคุณนะคะทุกอย่างแก้ไขได้ค่ะทุกอย่างแก้ไขได้ลองหันหน้าเข้าคุยกันว่า
เออ ค่ะ เรา
เราสามารถอยู่กัน2-3คนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยจะดีออกจะดีกว่าไหมคะหรือว่าไง
ใช่ เออ เอาอย่างนั้นเลยใช่ไหมโอ้ย
ใช่ก็คือตกลงกันดีๆอะไรแบบเนี้ยดิฉันว่าน่าจะดีกว่านะคะ
จะเขาจะรับถ้าจะรับได้
ดีกว่าไหมคะ
ไม่หรอกพี่ก็ไม่นี่ก็ไม่ได้นั่นอะไรหรอกค่ะคุณศิลานีแต่คนเนี้ย เขาก็สงสารเขานะ เขาก็ดีนะ
อืม ค่ะ
เขาก็ดี
แล้วตก
แต่เราคงจะไม่พอใจอีกแล้วนะไม่พอไม่มีไม่มีไม่ความไม่พออีกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่
ศิลา
ใช่ค่ะคุณอาจจะไม่มีความพอดีในตัวคุณคุณอาจจะสวยเกินไปมากจัดอะไรเงี้ยนะคะ
นะ ได้ครึ่งสอง
หาความพอดีไม่ได้ <laughs> จนกระทั่งเขาแบบว่าเออแบบเห็นความสวยของคุณมันล้นเอ่อมากจัดอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบเออเนี่ยแล้วจึงมีคนอื่นอะไรเงี้ยดิฉันพูดแบบตรงเกินไปหรือเปล่า
เออ ไม่ตรงหรอกค่ะแต่ก็ไม่คิดจะมีคนอื่นก็กล้าๆกลัวๆถ้ากล้าก็คงไปนานแล้วค่ะ
อื
ใช่ไหม
ม
อืม
อืมแสดงว่า
ถ้ากล้าคงไปนานแล้วทิ้งเขาไปแล้วล่ะนี่ไม่กล้าไง
อ๋อแสดงว่า
ก็รัก ก็รักเขาด้วยไงใช่ไหมล่ะใช่
รักเขาด้วยอืม
อยู่ไป
พูดยากเลยนะคะตอบยากเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ว่ารักอมคุณจะให้นิยามความรักในครั้งนี้ว่ายังไงเลยคะรักอะไรคะรักระทวยหรือว่ารักอดทน
รักแล้วทน รักต้องอดทนนะ
รักต้องอดทนนะคะรักต้องอดทนดิฉันจะได้ให้นิยามความรักในครั้งนี้ว่ารักต้องอดทนวันนี้ทุกคนได้เข้ามาฟังแล้วก็จะรู้เรื่องราวของคุณเป็นเรื่องราว แบบเศร้านิดนึงอะนะคะแต่ดิฉันอยากให้คุยกันดีๆดิฉันอยากให้คุยกันดีๆหันหน้าเข้าคุยกันอย่างที่ดิฉันบอกตกลงกับเขาว่าอยู่2-3คนได้ไหมอะไรเนี่ยบ้านหลังนี้พอจะพอไหมห้องพอไหมอะไรอย่างเงี้ย
มีคนฟัง
นะคะ
โอ้ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
คุยกับเขาให้รู้เรื่องห้องพอไหมอะไรวันพอเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ดิฉันก็รับไม่ได้นะคุณศิลาณีแค่นี้ก็พอแล้ว
<laughs> มันก็คุณรับไม่ได้เองนะคะมันก็เลยต้องใช่ๆอันนั้นมันเป็นเรื่องที่คุณอยากให้ตกลงกันดีๆก่อนนะคะคุยกันดีๆก่อนเผื่อจะมีหนทางเคลียร์นะคะอย่าเพิ่งไปด่วนตัดสินใจอะไรนะคะที่มัน
เอง
อ่ามันไม่ดีนะคะอยากให้หันหน้าเข้าคุยกันจริงๆทุกอย่างแก้ไขได้ศิลานีเป็นกำลังใจให้ค่ะนึกถึงวันแรกที่เราได้เจอกันวันแรกที่เราได้เจอกันตอนเขามาจีบเราเขาก็จะบอกว่าสวยจังเลยนะอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ใช่ใช่ อ่า
อืม
ยิ้มเก่งจังนะอย่างเงี้ย
อืมเขาบอกด้วยเหรอว่ายิ้มเก่ง
อืมคนยิ้มเก่งมนุษยสัมพันธ์ดีอ่ะก็พูดตรงๆมนุษยสัมพันธ์เราเรี่ยราดก็บอกมาเลย อืม
<laughs> เก่ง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 มนุษยสัมพันธ์เรี่ยราดอะไรคุณเป็นคนยิ้มสวยแล้วก็คุณมนุษยสัมพันธ์ดีอะแฟนคุณยังชมเลยเห็นไหมให้นึกถึงวันแรกที่เราได้เจอกับเขานะคะ
นะ
จะดีกว่านะคะแล้วก็รักษาสานสัมพันธ์ครั้งนี้ให้ยาวนานศิลานีเป็นกำลังใจให้ค่ะแล้วก็
อย่าง
ถ้ามีปัญหาอะไรก็โทรมาหาศิลานีได้นะคะกลับไปอย่าทะเลาะกันตีกันอย่าบอกว่าโทรมาหาศิลานีเท่านั้นก็พอค่ะ โอเคนะคะ
กลัวจะไปทำลายสถานีสิ
<laughs> สถานีศิลานีไม่ได้นะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะคุณพี่กนกรักนะคะที่
จ้าสวัสดี ค่ะ
เข้ามาเล่าเรื่องราวความรักให้ฟังแม้มันจะมีช่วงเวลาที่หวานแหววหมดไปแล้วนะคะแล้วก็ มีช่วงเวลาที่หวานอมขมกลืนบ้างก็ขอให้อดทนนะคะสู้ๆค่ะศิลานีเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ว่างๆเรามาคุยกันใหม่
จะมีโอกาสจะโทรมาหาใหม่นะคะ
ได้ค่ะยินดีเสมอค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เก่ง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 
เก่งๆค่ะ
วางไปละ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของคุณพี่คนหนึ่งนะคะดิฉันกะว่าเขาก็คงจะมีความ happy มากแต่สรุปแล้วอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะคะเธอไม่มีความ happy เลยเพราะฉะนั้นเนี่ย เธอก็ยังอยากจะระบายได้ค่ะยินดีเป็นกระโถนให้ค่ะแล้วถ้ายังไงนะคะก็โทรเข้ามาปรึกษาศิรานีได้ค่ะศิรานีเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะใครไม่ได้เข้ามาดูก็คือไม่มีใครดูเลยมาดูย้อนหลังได้ค่ะบ๊ายบายค่ะ